ลิซ่าสุดต๊าซอย่างเท่ค่ะ คุณพ่อเอดี้สลามานนะคะ จัดให้ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เดินแบบแบบเก๋ๆนะคะ อยู่บนโดมอย่างเท่เลยค่ะคุณผู้ชม โดยล่าสุดค่ะ ทาง Official ของทาง Celine นะคะ มีการมาปล่อยคลิปคอลเลกชันค่ะ Women Summer ยี่สิบสอง ออกมาแล้วนะคะ ที่เราค่ะคาดว่าเนาะน่าจะต้องมีคลิปหรือว่าน้องลิซ่านะคะอยู่ร่วมเฟรมในนั้นด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นจริงตามคาดนะคะ เพียงแต่ว่าลิซ่าค่ะไม่ได้ไปเดินอยู่ริมหาดนะคะ เหมือนกับนางแบบท่านอื่นๆนะคะ แต่ว่าตาลิของเราค่ะอย่างเท่เลยนะคะ มีการใส่แจ็คเก็ตสีเขียวเก๋ๆแบบนี้ค่ะ ยืนมองจากมุมสูงแบบนี้เลยนะคะ ก็เท่ไปอีกแบบค่ะ แล้วก็ดูหุ่นนางแบบแต่ละคนนะคะ บวกกับทรงผมที่เขาจัดมานะ แต่ละคนเนี่ยดูข้างหลังนี่ก็คล้ายๆกับน้องลิซ่ากันหมดเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจหรอกเนอะเพราะว่าน้องลิซ่าค่ะเป็น muse ให้กับทางแบรนด์ Celine นะคะ คือเป็นแรงบันดาลใจค่ะของแบรนด์ Celine ของแท้ค่ะ เพราะว่าเห็นทุกชุดนะคะ เรียกว่าสวยกันหมดเลยนะ เข้ากันกับน้องลิซ่ามากๆเลยค่ะ อ่ะแอดก็เอามาให้ดูบางส่วนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปแบบเต็มๆเนี่ยความยาวประมาณ สิบสอง นาทีได้นะ ก็อยากจะให้ไปดูที่ต้นทางนะคะ เข้าไปใน ไอ จี นะคะ Official ของทาง Celine ได้เลยค่ะ ไปดูแล้วก็ไปกดไลค์ไปให้กำลังใจเขาด้วยนะคะ เขาอุตส่าห์ทำคลิปนะสวยๆออกมาให้เราได้ดูนะคะ แล้วคุณผู้ชมนะคะ ดูแล้วหรือยัง ใครที่ดูแล้วเนี่ยก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ เห็นมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวนะ เกี่ยวกับน้องลิซ่านะ แอดก็มาชี้เป้าให้ดูแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า